เดินเดินจะมาจิ๊กเขาเนี่ยจิ๊กจิ๊กใส่ตัวเขาเนี่ย
อย่ามาพูดคำนี้นะ
พอจะออกจากร้านเขาต้องต้องต้องตรวจค้นนะ
อีนี่แต่งเรื่องเพราะปากมันหมา
เนี่ยท้องอ่ะเนี่ยท้องมาสี่เดือนแล้วท้องกับพระเนี่ย
เออ
โอ้ยพูดถึงพระอย่างนี้นี่ตายเร็ว
โอ้เอานี้ไม่ได้นะ
โอ้เราเป็นคนดีมาก ๆ นะชีวิตจริงอะ
เออ
ศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
สนา มาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
แม่สายอิง
ยายสะอื้นยายสะอื้น
จริง มึงอีควายดอง
เออควายดองแล้ว
เดี๋ยวพ่อหนุ่ม
แม่ไกลๆเลยใกล้ไปไกลๆนะ
เดี๋ยวพี่โนดมา
เออโดนแน่
มากับตำรวจ
ผัวคุณเหรอพี่โนดอ่ะ
ๆอุ้ย
พี่ชายกูรวมสมบูรณ์มึงมีควายช้างเย็ด
โดน
นี่บ้านเรานะ ครอบครัวดีงามมากทำตัวกันดีมาก แล้วก็
จ้ะ
มาวัดกันเป็นประจำพระสงฆ์นี่เรียกเสกให้เลย
ไอ้มาเรียกหาผัวอีกแล้ว
โอ้ย
ได้ผัวเป็นพระอีกแล้ว
อีนี่แหละอีควายคนนี้แหละหาผัว
เออ คนนี้แหละที่หาเอง
เห็นเรียกพระจังเลยอ่ะให้เรียกพระช่วยจังเลยอ่ะ
โอ้โหเราเคารพพระบ้านเรา
ใช่
ครอบครัวดีสง่างามพ่อเราเนี่ยสถานแม่สะอิ่งเนี่ยโหไหว้พระกันอย่างงดงาม
ใช่
นำลูกในบ้านอย่างงดงามเลยอะ
เออ
โอ
แล้วดูเดี๋ยว้มาใส่เรื่องดูเดี๋ยว
พี่โนดเราเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาล
ใช่
อาชีพดีบ้านเราอะไม่เคยเลอะเลือนชาวบ้านและไม่เคยด่าชาวบ้านเลยมีแต่
อ๋อที่
ด่าไม่เป็นด่า
ไปเก็บ
ถนอมใจกัน
ไม่เป็น
เก็บขี้หมูขายเหรอ
อุ้ย
บ้านกูรวยกับมึงอีกมึงเก็บควายขาย
เออ คนนี้แหละเนาะ
ได้ข่าวว่าเก็บขี้หมูขาย
พูดเองเลย
เจ๊จบเย็บเสื้อผ้าไงคนมาจ้างกันเยอะเลยอะ
ใช่ ใช่ ข้างล่างหมูเต็มบ้านเลยเนาะอืม ขายของดีเนาะ
คนบ้านเขาขาขายเยอะกับข้าวอะนะ
เออ
พี่สาวเราแล้วจ้างภายนอกอีกคนหนึ่งหาบวันละสองหาบขายกันมันเหนือบ้านใต้นี่โหยขายมากมายแล้วรีบขายดีมาก
ใช่ไหม มีพี่เลยนะพี่ศักนิน
รัตดา
ศักดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
ดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง แม่สายอิ่งอ่ะ
เออ
ยายสะอื้น
อีนี่ยายควาย
เจ๊ควายจริงๆเด็กดูมามันวุ่นอะไรวาย
อะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอ่ะเนี่ยมึงยอมตังเจ๊อีกแล้ว
อันยืมตังค์เนี่ยต้องเนี่ยเล่ไปกินเหรอ
มึงไปแดกขี้แดกควาย
นู่นไปแดกขี้เลย
เดี๋ยวจะบอกพี่โนดให้มาแอบ
ซื้อตั๋วไปกินยืมตังค์ตั้งร้อย
โอ้
นี่พี่ชายที่เป็นตำรวจพี่โนดนะนะก็จะยิงมันเนี่ย
ยืมกันร้อยเดียวเองเนี่ย ซื้อถั่วไปกินยืมตังค์แค่ร้อยเดียวเดี๋ยวให้คืน
ดูเนี่ย มันเป็นชาวบ้านแล้วมายืมเงินบ้านฉันอย่างนี้นะอีหน้าด้าน
เดิน
เนี่ยคนบ้านตายเพื่อนพี่โนดที่เป็นตำรวจนะเขาเอามือสับเลยเนี่ยเขาบอก
ยืมกันร้อยเดียวเป็นชุดเลย
เออ ถ้าคนแบบเนี้ย
ใจเย็นๆรัตนาผมช่วยเหลือเต็มที่ให้มันพูดอะไรนะจะแอบยิงมัน
อืม โดนยิงแน่
คนนี้เขาพูดดีกับฉันตลอดหน้าตาก็สวยสง่างาม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเรื่องจริง
ขอบคุณค่ะที่ชวนขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณผู้ชม นิสัยอย่างเงี้ยเนาะ
นี่แหละพระสงฆ์สติ๊กเกอร์พูดกับเรารัตนาใจเย็นนะ
มามา อย่าพูดมากถ่ายรูปก่อน
อุ้ยมึงถ่ายควายดู
อันนี้ถ่ายได้
น้องบีเข้ามาดูข้างใน
ไม่ต้องขอถ่ายเดี๋ยวเปิด
ได้กี่นาทีแล้วพี่
ขอถ่ายรูปหน่อยจี้แม่รัตนา
ถ่ายควายนู่น
อ้าวนี่พุงไม่มีแล้ว
นี่น้องบีมาดูนี่น้องบีมานี่เดี๋ยวแกเปิดพุง
พุงไม่มีแล้ว
ปิดพุงแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวไปพุงไปส่วน
มาพุงที่ไหนอีกล่ะ
นี่นี่
โอ้ไปไหว้พระอีกละ ผมไหว้ทุกวันไม่ต้องไหว้
เอาคุณคุณจะไปขโมยอะไรเขาอีกอะเนี่ยฮะ
เอา
จะไปขโมยของเขาอีกเหรอ
อีดอกเฮีย มีดอกเบี้ย
อ่า
จะขโมยของเขาเหรอมีตังค์หรือเปล่ามีตังค์หรือเปล่าดูดิ
โอ้ยกู กูดึงกูดูซื้อของในบ้านกูร่ำรวยนะชีวิตเองอะ
เอาตังค์มาดูดิ
อีสัตว์สักกระเบือนี่ไม่ใช่
เนี่ยแอบเอาจะมาขโมยอะไรเขาอีกเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยของเขาขายนะไม่ได้เอานี่นะ
ดิฉันเป็นพยาบาลฉันบริสุทธิ์ใจนะ
ของเขาขาย
หนูขอถ่ายได้ไหมคะ
พยาบาลเขาเรียกอะไร nurse nurse
อ่าหนูขอถ่ายได้ไหมคะ
โอ้ถ่ายถ่ายถ่าย
หนูรักมากเลยนะคะ
nursing
โอ้ดีมาก
อ่า
จ้าโอเคค่ะ
อ่าถ่ายให้เขาก่อน
หนูรักมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ FC มาเขาขอถ่ายรูปกับคนนู้นค่ะ FC มา
มามามา FC FC
มึงต้องชี้อย่างนี้อีสัตว์ควายหน้าด้าน
คนนู้นคนนี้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 
แล้วช่วงเปิดเลยช่วงมาที
คนนี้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 
FC มามามา
ไม่
FC มามา
มา
ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้ยอยู่นี่ก็เปิด
เอา เป็นเพราะอะไรอ่ะก็เนี่ย
ไอ้หน้าด้านนี้พาฉันตายเร็ว
แล้วกัน ข้อมือสวยเนี่ย
จ้าอ่า
มึงไม่ต้องมาเรียกป้าบางป้าไอ้ควายสันดาน
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราเป็นไงคนอ้วนเป็นไง FC
อ่าถ่ายแล้วพอแล้วนะ
อ่า
ถ่ายแล้วค่ะ
จะเดินกลับบ้านแล้ว
นี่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 
จะเดินกลับบ้านแล้ว
นี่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 
พี่โนดเป็นตำรวจตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันหมด
อันนี้เป็นพ่อหลวง
พ่อหลวง
ไปไหมน้อง
วันนั้นก็เห็นพูดใน
ในในคลิปอ่าพ่อหลวงช่วง
จอ พ่อหลวงช่วงมันก็ว่าตามนะ
อ่า แม่หลวงสมปอง
เออกำลังดูพอดีอะ
อ๋อ
กำลังจะหยิบดูเนี่ยว่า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 จะขโมยอะไรดี
อุ้ยว่าเจ๊ยิด
อีปากสักกระเบือ
เออ
บ้านกูนะชีวิตจริงร่ำรวยนะเลี้ยง
กำลังจะมองดูว่า
ไม่น่าพูด
อยู่ใต้ถุนบ้านเยอะเลย
เออ
ไม่น่าพูด
มาเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยคนนี้ไม่ถ่ายไป มึงไม่น่าพูดเลยสันดาน
อันนี้น้าสาวหนูน้าสาวหนูอ่ะอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยนะคะน้าสาวเนี่ยแม่หลวงสมปอง
นี่นี่นี่
แม่หลวงสมปองอ่ะน้องน้องน้องเนทอ่ะลูกนี่แม่หลวงสมปอง
นี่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 
คือทำท้องถ่ายท้องนี่ปิดแล้วปิดแล้วเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
อ่า
นี่พ่อหลวงช่วงนี้
นี่นะ
ไม่เดิน
ของดี
นี่
ต้องแบบ
นี่แหละพระเจริญเใจให้คนเอาอะไรมา
นี่นี่นี่
หนีเลยอะหนีเลย
เจ๊หนูอยู่นี่
เออดูเดินเดินซื้อผ้าแล้วกลับบ้านแล้ว
อ๋อ อ๋อเจ๊เอาอะไร
เดี๋ยวไปเดินดูตรง
ระวังป้าคนนี้เขากระเป๋าตังค์เจ๊นะ
ตังค์มีไหมตังค์อ่ะ เดินดูว่ามีตังค์หรือเปล่า
มึงไม่ต้องถามกูหรอกชีวิตจริงบ้านกูร่ำรวยนะเลี้ยงหมูเยอะค้าขายบนบ้านเยอะ
อยู่ อยู่สิงห์บุรี ใช่ไหม
มึงไม่ต้องมา
ก็เนี่ยเนี่ย
แหกปากพูดเลยไอ้ควาย
สิงห์บุรี
เฮ้ยอ่าอ่าอ่ามือไวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปากอย่างนี้นะกูจะบอกพี่โนดให้เอาตำรวจมายิงอีนี่
นี่ตัวเล็กชอบใจดินี่ตัวเล็กหัวเราะเลย
เราก็โดนกันจะรอดแล้ว
ลุงซื้อขนม
ขนมอาเจ๊ไปดูขนมอาไปดูขนมตรงนู้นของแม่หลวงสมปองนู้นไปนู่นเลยค่ะ
เออ
ชีวิตจริงเราอะมันยังมีอยู่
FC
ค่ะ
ก็อย่าถ่ายลงนั่นก็อย่าถ่ายลงนั่น
ลา ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจหมอปลาแฟมิลี่แล้วก็เมตตาดูเราอย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆ เป็นพลังใจให้เราในการทำความดีต่อไปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ วันนี้เดี๋ยวเราแจกรางวัลอยู่แล้ว ใครที่ดูคลิปแล้วดูว่าป้าใส่ชุดสีอะไร ตอบเรามาได้หนึ่งใบ ขอที่อยู่แล้วส่งจากที่เชียงใหม่ไปให้เลย ขอบคุณทุกคนดูป้าจะยังไงกับแม่หลวงสมปอง แล้วก็พ่อหลวงโชติช่วงของดิฉันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เขาถ่ายทอดสด
นี่ ไอโยขี้แตกแล้วมากลับได้แล้ว
มีขนมไหมคะ
วางตรงไหนอะ
ขนมไหมคะ
นั่นน่ะสิอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงคะเต็มเลยนี่
ไหน
เอาขนมอะไรคะ
ภาพเปลี่ยนหน้า
หวานหวานๆเหรอเนี่ยอยากกินขนมหวานลูกอมไหมคะ
น่าตุ๊กแก